อร่อยไหม อร่อยไหม สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่ลูกกินแซ่บ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมา กินมาม่าเกาหลีกันนะคะ นี่เลยนะคะ มีสองรสชาตินะเป็นซองสีดำแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นรสชีสนะคะตัวนี้จะเป็นแบบเผ็ดมากนะคะ มาแนะนำตัวกันก่อนเลยสองสาวนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อซินค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อาเซียค่ะ
เอาจ้าวันนี้เราก็มาลองกินนะคะแซ่บๆนะคะเผ็ดคูณสิบไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อาจ้า อืม เดี๋ยว มามา นั่งเอง ยังไง อืม อืม ครับ ขึ้นจมูก เอ้ย มาดูกันนะคะใครจะกินได้เยอะที่สุด อืม เผ็ดไหม
เธอคนเดียวที่ยังไม่กินน้ำ ไปไหม
อืม เผ็ด
น้ำโค้ก มามามา ก็ต้องกินมามา
<laughs>
อืม
หมดเลย
หมดแล้ว ท่านผู้ชมคะ ผู้ชมคะ มาหน้าแดง เผ็ดนักเลย เป็นนักเลย ใช่ไหม อืม โคตรกลัว เยอะกินมาก
มา
เป็นไหม เป็นไหมล่ะ อู
ไม่เผ็ด
อูจีเลย เออไม่แพ้ บัวไอร้อย ไม่เป็นไรเจ๊กินน้ำเดียว ไปเปลี่ยนเสื้อ
เอ้ย เดี๋ยวน้ำน้ำโคกมาเพิ่ม
แล้วไปเอาน้ำโคกเพิ่มเอาน้ำแล้วน้ำพุ
<laughs> ไม่เผ็ด
เอาน้ำ นี่นะ ลูกใช้ซ้ำ น้ำมาแล้ว
ไม่อยากกินน้ำเก่งบอก
เป็นมา แพท เหมือนกินเผ็ดเลย
น้องนี่มั้ย
ใจตรงไหน
หวานโลก
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตัดผมมา
ดินดู เอามา เอาน้ำแข็งมา
น้ำแข็งมา กินจ้าเดี๋ยวดิ
เจ๊จะซื้อเขียว
มาแล้วกินจ้าเดี๋ยว เนื้อ กินเส้นหนึ่งก่อนน้ำไม่อยากกินมันนั่นนะพูดดีนะ น่าจะกิน ถุงดีไป
ชิมดู ชิมดูก่อน อืม ดู อร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> เอาเยอะๆเยอะๆอร่อยไหม
กินน้ำก็ไอ้ทำไมแป๊ด
<laughs> นี่กินกินผักมากินผัก กินผักนี่นี่ผักนี่ เออกินผัก
ไม่ได้ ใจบอกก็ไม่เว้นนะ
น้อง อืม
น่ะไป
ยอมแพ้แล้วนะคะทุกคนยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้หมดแล้วนะคะทุกคน
อ้าวดีกว่า
อืม
กินน้ำนิด อืม
ยอมแพ้เป็นคนเดียวนะคะทุกคน ยอมนั่งนี้ไหม
เผ็ดจัง
มาม่าเกาหลี เอาใส่น้ำโค้กอีกไหม แล้วน้ำแข็งใส่มา โค้กขวดหนึ่งก็เอาไม่อยู่นะคะทุกคน ขวดหนึ่งก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะโค้ก อืม เอาไปแล้วใส่น้ำแข็งเพิ่มมาหน่อยไป ใส่น้ำแข็งเพิ่มไป
กินมาไหมนะ
อืมไม่เลยไม่เยอะไป
โอเค
เปิดหมดแล้ว
หัว
อืม ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนเผ็ด เผ็ดขึ้นหัวเลยนะ สำหรับ เอาละค่ะวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย